ก็กราบสวัสดีชมนะครับ วันนี้เราก็จะมาตอบ Q and A นะครับ โอเค เปิดมาคำถามแรก คิดว่าผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนจะดีใจไหม ดีใจมากเลยครับ จะลงคลิปลงแรง ไม่ทำครับ ดูสภาพเมมโทรศัพท์ผมด้วยนะครับ โอเค เออ ลืมไปเขาดูไปได้ดีกว่า อ่า ที่บ้านมีหมากี่ตัว มี เอ่อ น้อนไตหมดแล้วครับ คุณเป็นเกย์ไหม ไม่ คำถามต่อไป ชอบเล่นเกมอะไร ชอบเล่นเกม Five Nights at Funkin' Free Fire แล้วก็ Mini World ครับ ชื่ออะไรจ้า ชื่อลีโอครับ ทำไมถึงทำช่องนี้ อืม อยากทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับ อยู่เป็นคนจังหวัดไหน เป็นคนจังหวัดปทุมธานีครับ fan art ที่เราวาดให้เต็มสิบให้เท่าไหร่ อืม ให้เต็มสิบเลยครับ สวยดี ส่วนคำถามสุดท้ายนี้ไม่ใช่ละ ผมขอไม่ตอบแล้วกันนะครับ ดีแล้วจะพูดเล่น อยู่ปอไหน ไม่บอกครับ เพศอะไร เพศชายครับ อยากทำ mod เอฟ เอ็น เอฟ ไหม อืม อยากครับ มีนิสัยขี้เกียจไหม ขี้เกียจสุดๆ อายุเท่าไหร่ ไม่บอก ชื่ออะไร ชื่อลีโอครับ ชอบเล่นเกมอะไร เอ่อ เกม Five Nights at Funkin' Mini World และ Free Fire ครับ อยู่จังหวัดไหน อยู่จังหวัดปทุมธานีครับ ทำช่อง เอ่อ ทำไมถึงมาทำช่อง อยากทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับ ช่องเล่นเกมอะไรเป็นหลัก Friday Friday Night Funkin' ครับ เมื่อไหร่ โอ ซี นายจะมีแต่งงานและมีลูก อืม ไม่รู้ครับ อายุเท่าไหร่ bro ไม่บอก ชอบสงครามเปล่า ชอบครับ แค่สงครามมีม รับไปสิ รับอะไรอ่ะ ชอบอะไร เอยชอบทำอะไรมากที่สุด วาดรูปครับ ครั้งแรกที่น้องเจอพี่คิดว่าพี่เป็นคนยังไง ห้าห้าบวก คิดว่าเป็นคนโรคจิตครับ เรียวเอ็กเฟรม เฮ้อ นี่ยังจิ้นอยู่เหรอ ชอบหมาหรือชอบแมว ชอบหมาครับ ทำไมเลิน <laughs> ทำไมเมินไลน์ตรูเมื่อวาน ไม่รู้ <laughs> พาโดรุ
スチミカナをさよまようにスチミカナをパロロパロロ。
รู้จักพวกปัญญาอ่อนแบบอีพอได้ยังไง ขอโทษคุณแคทแป๊บ ก็ในไลน์ของกันสองห้าห้าสองครับ คุณแคทเอ็กคุณปอย วู้คู่นี้กูจิ้นนะ แล้วเว้นวรรคอะไรยาวขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห อยู่กอดลิกโล